สวัสดีเพื่อนๆนะวันนี้ก็ เร่งเรื่องการกระตุ้นไม้กฤษณาเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือสูตรกระตุ้นไม้กฤษณา ก็สรุป ประจำปีนะครับสรุปประจำปีก็ในนี้ก็มีเอกสารอยู่เจ็ดแป้นแล้วนะครับเจ็ดแป้นเรื่อง เรื่องกระตุ้นเรื่องกระตุ้นไม้กฤษณาให้เกิดแกนนะครับ ก็สรุปประจำปีก็ จะเปิมไปอีกแป้นนึงนะครับเปิมไปอีกแป้นหนึ่งก็รวบรวมข้อมูลไปในหนึ่งปี เปิมไปอีกแป้นนึงก็คือจะเปิมเรื่อง กระตุ้นไม้กฤษณาให้ได้ชิ้นยาวนะครับนะ กระตุ้นแบบไหนฤดูแล้ง เดือนไหนมั่งแต่ว่ากระตุ้นให้ได้ไม้ชิ้นยาว ฤดูฝน กระตุ้นได้แต่ต้องแก้ปัญหาแบบไหนนะครับ คือตัวนี้ก็มันเป็นวิทยาศาสตร์ล้วนๆนะครับ ที่ผมได้ทดลองมา ก็ยกฤดูยกตัวอย่างฤดูแล้งก็มันมีเวลาประมาณสองเดือนนะครับแต่ว่า กระตุ้น ไม้แบบแฟ้นน้ำยาให้ได้ไม้ตัวยาวนะครับก็ยกตัวอย่าง กวดหนึ่งลิตรกวดสองลิตรสามลิตรนะครับ ซึ่งการฤดูฝนกระตุ้นได้แต่ว่ามีข้อเสียมากนะครับแล้วก็มีวิธีแก้นะครับ ฤดูฝนก็แฟ้นได้นะครับ การกระตุ้นไม้ชิ้นยาว กระตุ้นไม้ชิ้นยาว เดี๋ยวนะครับลืมแป๊บนึง กระตุ้นไม้ชิ้นยาว คิดไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมก็อนุญาตไม่ไม่ไม่แล่ไม่แล่กลองนะครับผมจะหันไปต่างด้านนี้นะครับนะ ผมผมจะแล่กลองก็คือแล่ตาเปื่อนๆก็ผมจะหันไปแล่มั่งนะครับแต่ถ้าผมแล่กลอง แต่ผมไม่หันไปอีกทางหนึ่งผมจะคิดไม่ออกนะครับ การแฟ้นขวดนี่มันมันจะได้ไม้ชิ้นยาวนะครับ แต่ว่าไม่ได้เสมอไปนะครับมันจะมีช่วงเวลาของการกระตุ้นอยู่นะครับ ก็ผมยกตัวอย่างให้ สัก สองลำก้อนะครับ ยกตัวอย่างว่า แฟนได้ไม้ชิ้นยาวแต่ถ้าเราแฟนปิดฤดูกาลนะครับ มันจะ มันจะไม่ได้ไม้ชิ้นยาวแล้วก็มันเป็นข้อเสีย แล้วก็มันเป็นมันจะเปลืองสารกระตุ้นนะครับ ก็ วิดีโอที่ทำให้ได้ไม้ชิ้นยาวนะครับวิดีโอที่ทำให้ได้ไม้ชิ้นยาวก็ ผมจะลงเป็นวิดีโอสั้นนะครับลงเป็นวิดีโอสั้นให้เพื่อนๆแล ก็ก็ได้เปิดเปลือกไม้ให้เปิดแล่อ่า เอ่อหนึ่งตอนนะครับ แบบแฟนฤดูแล้ง ก็มีเหตุผลประกอบ เหตุผลประกอบกับฟังคลิปนี้นะครับ ซึ่งแฟนฤดูฝนเอ่อ มันก็เป็นข้อเสียมากนะครับเอ่อ ต้นไม้มันจะไม่ดูดน้ำไปไกลออกทางใบนะครับฤดูฝนน้ำมันมาก ก็ เหมือนจึงรุนแรงมันกัดน้ำ ก็เชื่อ เชื่อมันอยู่ได้ประมาณเอ่อไม่เกินยี่สิบวันนะครับมันอยู่ในน้ำได้ไม่เกินยี่สิบวันนะครับเชื่อเชื่อที่ทำให้เกิดเอ่อแกนไม้กฤษณานะครับเชื่อเขามีหลายตัวนะครับ มันก็กลายเป็นไม้หลายเกรดหลายชนิดนะครับ แต่ว่าฤดูฝนก็กระตุ้นได้นะครับ แต่ว่าผลลัพธ์เอ่อคนละแบบกันถ้าเรารอให้ฤดูแล้งอย่างเดียวก็คือมันมันก็เสียเวลานะครับก็ ก็บอกเพื่อนๆว่าแฟนเนี่ยฤดูฝนได้แต่ว่ามันจะได้ไม้แตกต่างกันนะครับ แต่ว่ามันจะได้ไม้ชิ้นใหญ่เอ่อ กการเจาะกับมันอีกแบบนึงนะครับ ถ้าว่าลงรายละเอียดมันคงจะ อธิบายยากนะครับอธิบายยาก เดี๋ยวผมก็เพิ่มในเอกสารว่านะครับเอกสารกระตุ้นไม้กฤษณานะครับ ก็บอกเพื่อนๆว่า ไม้กฤษณานะครับ คือสมมติว่าเปรียบเป็นเครื่องมือ เครื่องใช้นะครับ การ เอ่ออ้ายคุณกับเรา มหาศาลนะครับ ผมก็ยังไม่ได้นะครับแต่คุณค่าจากมูลค่าจากไม้กฤษณานะครับแต่ว่า ก็มันเป็นแนวคิดนะครับแต่ถ้าว่าให้โทษ ให้โทษกับมหาศาลเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเราเรียกว่าไม้กฤษณาให้คุณให้คุณประโยชน์เราให้แบบไหน ก็ถ้าเรากระตุ้นตกวิธีนะครับกระตุ้นตกวิธีมันจะเกิดแกนเอ่อแต่ดี หลายๆเกรด หลายๆชนิดนะครับเกรดเอ่อแกนเกรดเกรดที่ดีแต่ว่ามันเป็นหลายชนิดนะครับแต่ว่าเกรดเกรดดีมัน ก็ราคาแพงมากนะครับ ราคากิโลกรัมละเอ่อ เอ่อแปดเบิ้ลถึงสองแสนสามแสนนะครับแพงหวานก็มีนะครับ หรือว่าราคาสองสามเบิ้ลเอ่อก็มี นี่ถ้าว่ามันอาย ประโยชน์กับเรา ถ้าเราทำตกวิธีนะครับ นี่ก็ผมก็เป็นห่วงเปื่อนๆนะครับเอ็นเปื่อนๆปิดว่างอะไรคนก็ผมก็มีข้อมูลอยู่มั้งนะครับนะ ก็ได้ปบปะเปิ่นฟุ้ง <coughs> ซึ่งถ้าแล่งเรื่องว่ามันไอเป็นโตดเลยนะครับ ไอเป็นโตดไอเป็นเอ่อตรงกันข้ามกับเอ่อเต เตกับประโยชน์นะครับไอตรงกันข้ามก็คือ เราปลูกไม้ก็ใช้เวลาหลายปีแล้วนะครับ เอ่อไปซื้อสารกระตุ้นมา ก็ สารกระตุ้นนี้ส่วนมากจะไม่มีการรับรองนะครับ ไม่มีการรับประกันนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาก็ไม่บอกว่าเออใจอะไรมั่งใส่มานะครับ ก็ ปลูกไม้มาหลายปีแล้วก็ต้องลงทุนซื้อเครื่องมือ เครื่องจ่ายนะครับซื้อเครื่องมือในการที่ว่าไปเจาะ บันไดไรที่ต้องขึ้นต้องปีนก็แรงงานคนนะครับ แรงงานคนที่ต้องจ่ายต่อตอน ค่าคูณก็ไปร้อยตอนนะครับก็ ราคาที่เราต้องซื้อสารกระตุ้นมานะครับ ก็แลกกันเฉลี่ยต่อตอนก็ติดอยู่ประมาณสองสามพันนะครับ ซึ่งบางคนมีทุน ก็คือ กล้าซื้อตอนละออกเจ็ดพันถึงเบิ้ลบาทนะครับ เอ่อเอามากระตุ้นไม้ต้นเดียวนะครับก็ยกตัวอย่างไม้ต้นขนาดกลางนะครับหน้าหน้าเอ่อประมาณหน้าแปดหน้าสิบนะครับ หน้าหกหน้าเจ็ด ซึ่งป้านไปสองปีนะครับกระตุ้นแล้วป้านไปสองปีก็คือรอนะครับก็ไปเทสไปเช็คเลย พอไปเทสไปเช็คเลยก็เออ ไม้มันยังเข้าแขนไม่ดีนะครับ ไม้ยังเข้าแขนไม่ดีก็ ตามกระแสก็ต้องรอกันอีกสองปีนะครับ รอกันอีกสองปีก็รอเวลาไปสองปีนะครับ ก็ ไม้เองก็ ถ้ากระบวนการกระตุ้นไม่ถูกต้องนะครับ เอ่อก้าวแขนแล้วก็คือให้ไปหมดนะครับให้ไปหมดมันก็มีเหตุผลมี เหตุผลประกอบอยู่นะครับให้ไปปล่อยได้ได้ปันปลือก็คือมันมีเหตุผลประกอบอยู่ผมก็ได้อธิบายไว้หลายคลิปแล้วนะครับนะ การสรุปแล้วก็ใช้เวลาสี่ปีนะครับทุนเอ่อ เอ่อทุนแล้วก็ ทุนรวมทั้งหมดนะครับก็คือทุนสลายเม็ดนะครับรวมเวลาก็ เอ่อสี่ปีก็ทุนไปนะครับก็เสียเปล่านะครับนะก็ บางคนก็ต่อแต่นะครับต่อแต่ก็คือ ตัดตุ่มตัดตุ่มก่อนตุ่มไปเลยนะครับ อ่าก็ยอมแต่บางคนไม่ยอมก็ ตามกระแสก็ตีไหน การกระตุ้นไมกฤตนาตีไหนแต่ว่าเออ ดีจริง ก็คืออืม ก็การลงทุนไม่ที่นะครับ แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเอ่อ ไม่ได้ลอกกันนะครับ เพื่อนๆแต่ว่าค่าสร้างการ์ตูนไม่ได้ลอกกัน แต่ว่าด้วยความที่ว่า บางที่ ดูตามไม่ถึงการนะครับ เพราะว่าเชื้อตัวนี้มันหมดอายุหมดอายุก็คือ ถ้าเราไว้ลึกจริงๆก็คือมันหมดอายุนะครับเชื้อเชื้อกระตุ้นไม้กฤษณานี่ต้องผลิตไม่ได้อยู่อัน ถึงก็ค่ายไปไอ้ที่ดีก็ดีไปที่มันอายุก็หมดไปนะครับ บางทีมันอายุมาจากผู้ใกล้ บางทีผู้ชายก็เอามาตั้งไว้จนแม่นอายุก็นึกว่าใช้ได้นะครับมีอายุนะครับ ถึงกับผมก็เลยทำเรื่องนี้แบบจริงจังนะครับผมก็ได้ปลูกไม้ไว้ก็ตามกระแสนะครับ ก็มี ลุงที่จังหวัดสระแก้วนะครับเคยได้รู้จักกัน ก็แนะนำให้ปลูกไว้นะครับ ก็ ผมก็เลย ซื้อมาใช้แล้วซื้อมาใช้แล้วก็ มันได้ราคาไม้ที่ไม่ดีก็มีเสี่ยงมีไม้ตาย ถึงก็พอมามาค้นคว้าศึกษาจริงๆนะครับก็ อืม มากกว่าสามปีนะครับที่ผมวนเวียนอยู่กับ สูตรนี้นะครับก็เลยวิดีโอจำนวนมาก เป็นสามปีก็ ช่วงสองปีแรกได้ทุกวันเลยนะครับช่วงสองปีแรกได้ทุกวัน ก็ได้เห็นมากมายนะครับก็ประมวลผลแล้วก็มา มาประกอบกันนะครับก็ได้เลยได้สูตรนี้มานะครับ ถ้าเปื่อนได้สูตรนี้ไปนะครับจะได้กลิ่นไม้ธรรมชาติแน่นอนเพราะเปื่อนจะรู้ว่ากระบวนการทั้งหมด ไม่ได้ใช้เคมีเลยนะครับ ถึงวิธีการจ่ายเชื้อเม็ดอายุภายในกี่วัน การผลิตเชื้อ การพิสูจน์เชื้อนะครับ การเจาะ เจาะแบบไหนมีผลดีผลเสียแบบไหนนะครับมันมันมันจะมีอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็เพิ่มเอกสารไปอีกใบหนึ่งก็คือผมจะมาขยายความเรื่องการแฟ้นขวดนะครับ การแฟ้นขวด ก็ เพื่อนๆที่ได้ไปก่อนแล้วก็คือ ติดต่อกันอยู่กับผมกับกวดเพิ่มข้อมูลให้ไปนะครับ ก็มีเพื่อนได้ ไปประมาณสองสามคนแล้วนะครับ ถึงก็ติดตามคลิปนี้ก็เรื่องแควนขวดก็มันเอ่อ เรียกว่าเปลือเอ่อเมียมันมันมีมีมีการผิดหวังกันแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมมา มามาสังเกตแล้วก็ทดลองไว้ปีหนึ่งแล้วนะครับ เอ่อมันอยู่ที่ฤดูกาล เอ่อคนคนตกหนักไม้ คนแรงชัด ก็มันมีจังหวะอยู่ดูฤดูฝนต้องกระตุ้นแบบไหนฤดูแล้งต้องกระตุ้นแบบไหนกระตุ้นไม่ถึงแฟนนะครับ ก็ตัวนี้ก่อนปีใหม่นะครับก่อนปีใหม่เปิ่นๆจ่ายหนึ่งหมื่นบาทนะครับนะ จ่ายหนึ่งหมื่นบาทได้สุดไปเลย ก็ถือว่าไม้ตอนหนึ่งไม่เม็ดนะครับจ่ายหนึ่งหมื่นบาทเปิ่นได้ชุดไปใช้เลยนะครับแล้วก็ผมเป็นอ่า เป็นเปื่อน ช่วยคิดช่วยวิเคราะห์ช่วย แนะนำได้นะครับก็ถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับนะ แต่หนึ่งหมื่นบาทแล้วก็คือเปิดได้ชุดไปจ่ายเลยนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไข อีกนิดนึงนะครับมีเงื่อนไขก็คือ เอ่อผมไอ้ผมถือหุ้นเอ่อ เอ่อเผื่อนจ่ายชุดนี้ไอ้ผมถือหุ้นก็เหมือนเผื่อนอยู่ประมาณ เอ่อสิบเปอร์เซ็นต์นะครับหรือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเผื่อนว่าห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับแต่ผมอยากว่าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับเอ่อเผื่อนจ่ายชุดนี้นะเผื่อนมีไม้สิบตันร้อยตันพันตันเอาชุดนี้ไปจ่ายได้เลย แต่ว่าการเงินใกล้จ่ายหนึ่งหมื่นบาทครับผมส่งชุดให้เลย ก็ เอ่อ แต่ทำสัญญาใจกันนะครับทำสัญญาใจกันว่าเอ่อไอ้ผมถือหุ้น เอ่อพ้นนาน มูลค่าในอนาคตก็เหมือนเพื่อนสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เปิดได้ทุนไปนะครับก็ไอ้ถือหุ้นสิบเปอร์เซ็นต์ก็มันเป็นสัญญาใจกันนะครับ อ่าไม่ ไม่มีเอ่อสัญญาต่างกฎหมายเลยนะครับไม่ไม่ต้องเซ็น เป็นลายลักษณ์อักษรอะไรกันนะครับสัญญาใจกันนะครับ อ่าพอพอพอว่าผมก็รู้ว่าตัวนี้เคยมีไม้กฤษณานี่ถ้าว่าทำไม่ถูกต้องจริง ก็ เอ่อให้มูลค่าระดับสูงนะครับเอ่อผมก็ต้องค้นคว้าเรื่องนี้แบบจริงจัง แต่ผมเองก็บอกเพื่อนๆนะครับเอ่อเพื่อนๆฟังแค่จบแล้วแต่ว่าบอกนะครับนะ คือผมยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับเอ่อก็พอรู้ว่าราคาไม้ประเภทไหนราคาเท่าใดนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่เคยได้ลงสนามจริงไปขายจริงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ผมก็คิดอย่างเดียว เอ่อคิดผลิตแก่นไม้เหมือนที่ผมเห็นมานะครับตามในคลิปตามที่เพื่อนเขาได้ค้าขายกันตามกระแสที่เขาว่าแก่นปานนั้นราคาราคาสูงมากอะไร ก็คือผมคิดเพียงแค่ว่าสร้างแก่นไม้ได้จริงนะครับเรื่องราคาเรื่องขายก็ว่ากันอีกทีนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับเรื่อง ว่าเออทำแล้วได้ขายแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ขายนะครับแต่ว่า เอ่อ ผมทำช่อง YouTube ก็ ทำแล้วก็ให้เพื่อนๆมาเล่นะครับว่าไม้ที่ผมเอ่อสร้างมา หลายๆแบบ ก็มันก้าวแก่นจริงนะครับแล้วก็เป็นน้ำมันที่ดีจริง แล้วก็เอ่อผมมาเทสแรกก็คือ มันได้กลิ่นธรรมชาติจริงๆนะครับ กลิ่นธรรมชาติก็คือผมก็จะเอากิ่งไม้กิ่งได้แต่ว่ามันอักเองอะไรเองก็คือ เอ่อเขามาจุดแรกนะครับจุดแรกก็อ้อมนะครับ ก็ตัวนี้ก็ผลิตได้ ไม้ไล่เกรดนะครับ แต่ว่า ถ้าผมได้คุยกับเพื่อนๆแล้วก็เราก็คัดแยกกันผมรู้แล้วว่าตัวไหนดีไม่ดีเป็นเปลือผมจะบอกเม็ดนะครับก็เจืออยู่ในนี้ทั้งปีนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับนะ คลิปนี้ประมาณนี้ ยังมี ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับคิดคิดไม่ออกนะครับไม่ได้เรียบเรียงเนื้ออะไรไว้นะครับนะ ก็เพื่อนๆแต่ว่าถ้าพบคลิปนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆพบเพื่อนไม่มีไม้แต่มีเพื่อนฝูงหรือว่าเพื่อนบอกต่อไปนะครับเพื่อนบอกต่อเพื่อนๆไปว่า ใครผิดหวังอะไรเพื่อนๆก็ ทักมาที่ผมนะครับคอมเมนต์มา แล้วก็คอยส่งเตโยส่ง ไลน์ติดต่อสื่อสารกันนะครับนะ ก็ยากยากก่อนตุ่มนะครับผมสร้างมูลค่าให้เพื่อนๆเพิ่มมูลค่าให้แน่นอนนะครับ ก็คือ จุดสำคัญจุดสำคัญก็คือเพื่อนจะลงทุนน้อยมากนะครับ ไม้ต้นใหญ่แก่ไหนนะครับไม้ต้นใหญ่แก่ไหน เพื่อนผลิตสารกระตุ้น อบ ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับอบไม่เกินหนึ่งร้อยบาท ค่าขาขาแรงแต่เพื่อนจ้างก็เจาะร้อยสองร้อยสามร้อยก็คือมันอีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่าอบแต่เพื่อนต้องซื้อสารกระตุ้น ที่ผลิตสารกระตุ้นนี่ ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับต้นใหญ่แก่ไหนก็ไม่ว่านะครับ ซึ่งมันเป็นต้นทุนที่ตกนะครับ เป็นต้นทุนที่ตก ผมก็ต้องใกล้สูตรแป้งนะครับเพราะว่าผมทำงานก็คืออันนี้ก็ถือว่าห้านนะครับแต่ผมก็ออกแบบ การทำงานแบบนี้นะครับ <coughs> ก็ถ้าเพื่อนๆ มั่นใจที่ผมแรงมาเลยจองมาเลยเนื้อหาแล้วก็คือมั่นใจแล้ว เอ่อถ้าว่า เจอกาดกาไปทีเดียวก็ได้นะครับเอ่อ อาแสนบาทนะครับนี่ในซองนี้คืออาแสนบาทนะครับเพื่อนซื้อกาดกาไปเลย ผมไม่ต้องถือหุ้นอะไรนะครับ ซึ่งก็ ผมไม่ต้องถือหุ้นไรแต่ว่ายังไงคำแนะนำเอ่อ ถ้าลดเลยนะครับถ้าลดเลยก็ดีก็เสียไม่เข้าใจตรงไหน ก็ผมมีข้อมูลได้เพิ่มเติมก็คือผมจะส่งให้เม็ดเลยนะครับ ประสบการณ์ เป็นปีเลี้ยงหรือว่าเป็นเพื่อนที่ว่าแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับนะ ก็อาแสนบาทนะครับ หรือว่าเพื่อนไม่มั่นใจก็คือให้ได้ผลผลิตก่อนก็คือจ่ายหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ ผมถือหุ้นสิบเปอร์เซ็นต์กับเพื่อนได้ทุนไปจ่ายเลยนะครับเวลาไม่ค่อยใกล้นะครับ ก็คือ เป็นของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าของขวัญส่งท้ายปีเก่า หรือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนๆนะครับ ก็ก็ย้ำอีกทีว่า เพื่อนๆพบแล้วก็บอกต่อกันนะครับกดแชร์ บอกต่อเพื่อนๆว่ามีโอกาส สร้างอาชีพ อาชีพที่เพื่อนมีองค์ประกอบอยู่แล้วเพื่อนมีไม้ ผมมีสูตร ก็เราสร้างมูลค่าให้เพื่อนได้นะครับ ก็คลิปนี้แค่นี้นะครับนะสวัสดีครับ